สวัสดีครับผม Red นะครับทุกคนครับนะตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านนะครับ คือวันนี้มาพูดคุยกับเจ้าเปียกหน่อย นะครับ เจ้าเปียกมาหาผมนะครับแล้วก็วันนี้เหมือนจะมาแจ้งข่าวอะไรไม่รู้ เรียกผมป๊าป๊าแต่ไกลเลยนะครับซึ่งตอนนี้ผมยังไม่เจอตัวน้องเลย นะก็ตอนนี้มีสิวด้วยนอนดึกนะครับพี่ๆนะ สิวขึ้นอืม เจ็บเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวคิดว่าคืนนี้ไม่ใช่คืนนี้ดิพรุ่งนี้นะครับคิดว่าจะไปล่าอาจารย์โผนกัน อาจารย์โผนที่แบบชอบ กักขังดวงวิญญาณสัมภเวสีอะไรอย่างเงี้ยทุกคน อย่างเช่นวันนี้ทุกคนน่าจะเห็นกันที่มันกักขังอะไรนะ ดวงวิญญาณกุมารทองนะครับซึ่งต้องบอกว่าร่างของกุมารทอง ที่เป็นรูปปั้นอ่ะ มันฟันแขนขาดขาขาดแล้วก็มันก็ทิ้งไว้กลางป่าเลยอ่ะ นะแล้วดวงวิญญาณเนี่ยมันกักขังไว้ไม่ให้ออกไป ป้วนเปี้ยนที่ไหน ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าลุงชัยไปปลดปล่อยละนะครับทุกคน ลุงชัยไปปลดปล่อยละ นะ เดี๋ยวคิดว่าวันนี้เจ้าเปียกจะมารายงานอะไรให้ผมฟังก็ไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง แต่ตอนนี้รอรอดูก่อนน้องอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้น้องเรียกผม ลองฟังกัน ได้ยินกันไหม โอเคทุกคนนะเดี๋ยวรอดูกันว่าเจ้าเปียกจะพูดอะไรให้ผมฟังหรือว่ายังไง เปียก เปียกลูก อยู่ไหน อยู่ไหนวะฟุก ฮะ
นี่ไง
ไม่รู้
เปียกอ่ะ
เออเปียกมาไม่ได้ยินเหรอเรียกหลายรอบละ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
เปียก เอ้ย
อยู่ตรงไหน เปียกลูก กินข้าวยัง เปียกไปเอาข้าวมากินจากไหนเปียกไปขโมยของใครมาหรือเปล่า
ไม่น่าใช่หรอกมั้ง
เดี๋ยวเปียกมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ เปียกอยู่ตรงไหน
กินมากินมะขามเฉย
อ๋อไหนขึ้นไปดูหน่อยดิอยู่ตรงไหนวะฟุกช่วยดูหน่อยดิเพื่อน ไหนอยู่ตรงไหน อ๋อนี่ไง อยู่บนต้นไม้นี่หว่า
อร่อยไหมเนี่ย
อะไร
หวานไหมหวานไหม
วะ
ยังไม่สุกเลยว่ะละ
กินเลย
นู่นนะเจ้าเปียกอยู่บนต้นไม้เดี๋ยวเปียก อยากหาอะไรกินหาให้เรียบร้อยเลยนะเปียกลูก เดี๋ยวเอาไว้
โอเคเนี่ย
อ่าเปียกเปียกหาอะไรกินไปก่อนไปเดี๋ยว มีอะไรจะคุยกับป๊าป๊าค่อยลงมาคุย ไปคุยหลังบ้านนะเดี๋ยวเขาตกใจอีก
ตัวเท่าลูก นี่เลยว่ะ
ตัวเท่าลุงมึงเลยใช่ไหมเพื่อน
ใช่ไหม
ลุงอยู่ไหน
อยู่ป่าอยู่ดง
เอาไปปล่อยแล้วเหรอ
อยู่ดงไผ่
เอาอยู่ดงไผ่เหรอ
ใช่
เราเป็นเป็นไงข่าวข่าวลุงเพชรได้ยินข่าวยังไงบ้าง
โอ้ยข่าวดีเลยลุงเพชร ดีขึ้นเยอะเลย
ดีขึ้น
ใช่กลับมาเมืองแล้วกลับไปเมือง
ตอนแรกโดนโดนกักขังไว้ด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่โดนซ้อมเลยโอ้โหโคตรน่าสงสารเลย เห็นลูกเล่าให้ฟังแย่อยู่
เราเป็นไงเราจะแบบ เขาจะมีโอกาสกลับมาที่เมืองมนุษย์อีกไหม
ก็ต้องรอดูตอนเนี้ยต้องรอดูลุงต้องรอดูว่าเขาจะกลับมาอีกต่อเพราะว่า
เบียกเป็นมะขามกินว่ะ
รักษาอยู่
เดี๋ยว
หวานเจี๊ยบ
น่าจะหายแหละมั้งระดับลุงเพชรละ
ใช่แต่เขาบอกว่าเขาเอาหนีออกมาได้นะ
เอาเลยเอาเลย ลุงชัยก็บอกบอกอยู่นะว่าลุงชัยก็พูดอยู่แต่ว่าลุงชัยบอกช่วยอะไรมากไม่ได้เหมือนกัน ช่วยได้เท่าที่ช่วยได้อะเห็นลุงชัยบอก
ตอนนี้ก็ได้ออกมา เข้าเมืองนะเขาเขาอยู่ในเมืองแล้วตอนนี้
อยู่ในเมือง
ใช่รักษาตัวอยู่ตอนนี้ก็หนักอยู่นะสาหัสแผลเขา
เดี๋ยวคิดว่าพรุ่งนี้ เราจะเข้าไปในป่าลึกกันนะครับทุกคน นะ แต่ไม่รู้ว่าเจ้าเปียกจะมารายงานอะไรให้ผมฟัง นะทุกคน ยังไงอะลูก
ป๊า
เออนั่งเล่นก่อนนั่งเล่นก่อนทำอะไรก็ทำไปก่อน ทำอะไรให้เรียบร้อยก่อนค่อยมาค่อยมาคุยกับป๊าป๊า
ป๊าอันนี้คืออะไร
ฮะ
อันนี้คืออะไร
ต้นขนุน แต่ว่าลูกมันยังไม่ออกนะ กินได้เหมือนกันกินได้เหมือนกัน อันนี้เปียกจะกลับเข้าป่ายัง นี่ถ้ามาบอกข่าวป๊าป๊าเสร็จก็จะกลับเลยใช่ไหม
เอาข่าวข่าวเลย
ไม่รู้ข่าวเลยเห็นมาบอกตะโกนตะโกนฟังหลายครั้งละ
อยู่ตรงนู้นนะ
โอ้แล้วแบบอุ้ยเอาดิ
ลูกลิงครับ <laughs> ลูกลิงไหมเนี่ย
โซนจัดเลยอะ โซนจัดเลยนะไอ้เปียกเนี่ย ยังไงเปียกไปไปคุยกันตรงนู้นไปเดี๋ยวเขาตกใจเปียกอีก ไป
เฮ้ยตัวเท่าลูกเลยนะเว้ยเพื่อน
เออตัวเท่ากันเลย
หน้าตาน่ารักด้วย ครับ อยากพาไปอยากพาไปดูเหมือนกันนะ
เอ้ยนี่ ยังไม่ได้บอกน้องนะว่าน้องมีพี่น้องอีกคนนึง เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกัน จับไก่จับไก่ดิเปียก
จะไกลเฉย
เปียกจับทันไหมเปียก อ่ะเดี๋ยว ไปเปียกเข้าไปหลบหลังบ้านนะเดี๋ยวคนมาเห็นเปียกกับคนตกใจเปียก ไปไปไปเปียกเข้าไปข้างในไปลูก ไป อ่ะยังไงมีเรื่องอะไรว่าไง พูดมาเลยพูดมาเลย
ป้า
อ่าแป๊บหนึ่งนะ อ่ะว่ามา
ป้า มาฟังนี่
มาฟังแน่
ฮะ
แป๊บหนึ่งนะ อ่ะว่าไง
ถ้าป้าเข้าป่านะ ป้าระวัง หมอผีด้วยนะ อาจารย์พ่อ อาจารย์ป้าป้ารู้จักไหม
อาจารย์โผนะ
เขาเลี้ยงผีไว้ด้วย
อาจารย์โผนใช่ไหม
ใช่
ทำไมทำไมอ่ะ
เขาเลี้ยงผีไว้ด้วย
ที่ไหน
ไอ้ป้า
ที่ที่ป้าจะไปอะนะ
ใช่ครับ
ไม่เองรู้ได้ไง
ผมเจอ
เจอเขาเลี้ยงผีเหรอ
ใช่ครับ
มันมันอยู่ตรงไหน
อยู่ในป่า
อันนี้คือเปียกมาบอกกับป้าใช่ไหม
ใช่ ป้าเข้าป่าป้าระวังด้วยนะ
ได้เดี๋ยวป้าระวัง ไปกับป้าได้ไหม หรือว่ายัง
เหรอ
ยังนะ
ยังก่อนครับ
อยู่นี่ก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวป้าไปก่อนเดี๋ยวเองโดนจับอีก
ครับ ป้าไปกี่วัน
ถ้าจะไปสักวันหนึ่งอ่ะ
วันเหรอ
อืม อืมใช่
ผมจะรอป้า
แล้ว แล้วยังไงเปียกจะทำไง เราต้องทำไงอะเปียกเราควรต้องระวัดระมัดระวังยังไง หืม เดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังใกล้ๆกัน มาเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังใกล้ๆเมื่อกี้เจ้าเปียกบอกว่าอะไรนะ อ่าเข้าป่าพรุ่งนี้ในวันพรุ่งนี้นะครับเข้าในป่าเลยคือแบบต้อง เปียก
ครับ
คือแบบต้องระวังอะไรนะ อาจารย์ผลนะครับ เจ้าเปียกบอกว่า เขาเลี้ยงอ่า ทูตผีไว้เยอะมากนะครับทุกคนเวลาเราเข้าป่า ก็คือตอนนี้ประเด็นอะพรุ่งนี้ผมจะต้องออกเดินทางไปกับลุงชัยละ เพื่อที่จะออกไปตามล่ากัน นะครับทุกคนแต่ว่าแบบ ก็จะเข้าป่าลึกนะครับจะอยู่โซนนู่นนะครับเขาลุงนู่นเลย มันจะมันจะอาศัยอยู่ตรงที่กระต๊อบกระต๊อบหลังหนึ่งอย่างที่ลุงชัยบอก มันมันอยู่ตรงที่กระต๊อบนะครับทุกคน ซึ่งต้องบอกว่ามันมันมันเลี้ยงผีเอาไว้ด้วย คือสิ่งที่ลุงชัยแบบ ทนไม่ได้แล้ววันนี้ต้องออกมาพูดถึงเขาแล้ววันนี้จริงๆแล้ว ก็คือว่าทุกคนอย่างที่บอก อย่างที่บอกนะครับมันเลี้ยงผีแล้วมันชอบแบบกักขังดวงวิญญาณอะไรไว้ด้วยนะครับ ดวงวิญญาณผีอย่างเงี้ย แล้วเอามาแบบรับใช้อย่างเงี้ย นะทุกคนพรุ่งนี้ พรุ่งนี้แต่ว่าอาจจะได้กลับมาที่บ้านก็มะรืนเลยแหละ นะครับเพราะว่าป่ามันลึกแล้วก็ไกล นะเดี๋ยวเราได้รอดูกันนะทุกคนความมัน ได้ดูแน่นอนนะครับแต่เดี๋ยว ต้องรอหน่อยนะครับ แต่เดี๋ยวผมก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมแหละนะครับพรุ่งนี้ก่อนที่จะเข้าป่า ยังไงก็ขอบคุณเปียกมากนะที่มาบอกให้ป้าเนี่ย
ครับ
ขอบใจมากไอ้ขอบคุณมากๆเลย <coughs>
ป๊า
หื
นี่คืออะไร
คืออะไรเหรอ
ครับ
จะไปดูอ่ะ
คืออะไรนะ
เป็นว่านเป็นว่านลูกเป็นว่านนางคุ้ม
กินได้ไหม
อืม โอ้ยแพ้ เปียกไล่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 ให้ป๊าป๊าหน่อยได้ไหมนั่นอ่ะมันจะมากินมะละกอป๊าน่ะ ไล่มันไปดิเปียก ไล่ไปเลยเปียกไล่ไล่ไปไกล แพ้ใครเนี่ย โอ้ยตายเลย เลี้ยงแพ้อย่างงี้ ไปเปียกไล่ไปไกลๆเลยเปียกลูก เจ้าเปียกเจ้าเปียก เว้ยมันกัดกินหมดเลยอ่ะเปียกไล่ไล่ไล่เลยเปียก อืมเลี้ยงแพะยังไงทุกคนมากัดกินของที่ไร่นะครับ ที่สวนอย่างนี้ เปียกจับหักคอเลยไหม <laughs> จับหักคอเลยไหมเปียก โอเค ยังไงป้าขอบคุณเปียกมากเลยนะ แต่เปียกอยู่บ้านอยู่บ้านป้าก่อนก็ได้นะถ้าถ้าป้าเข้าป่า อยู่อยู่บ้านก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวป้าป้าจะเข้าไปในป่าสักวันหนึ่งอะประมาณวันหนึ่งแต่กลับมาอาจจะกลับมามะรืน หนึ่งวันหนึ่งคืนอะเปียกลูก นะ
ป้าเข้าป่าป้าต้องระวังนะ
โอเคเดี๋ยวระวัง แล้วเปียกรู้ได้ไงรู้จักอาจารย์ผลได้ไงอ่ะ เปียกไปเจอที่ไหน
เจอในป่านะแต่ป้า
เปียกสุดยอดเลยอ่ะ
มีพวกเล่ากันมาป้า
อ๋อมีคนเล่ากันมาใช่ไหม
ใช่
โอ้คนเล่ากันมาเยอะแยะเลย
ใช่แต่ว่าผมเห็นเขาอะ ตอนกลางคืนอะเขาอะ
อ่า
ท่องคาถาอะไรก็ไม่รู้อะป้า แล้วก็มันมีผีละมั้งเป็นคนอะ
อ่าทำไมอ่ะอยากเล่าเล่ามา เดี๋ยวแป๊บนึง
กลางคืนอะเขาอะชอบ
อ่านั่งนี่นั่งนี่นั่งนั่งเลยนั่งเลยอ่ะ อ่ะว่าไง
ตอนกลางคืนนะเขาชอบทำพิธีป้า
เปียก อ่ะ พูดเลย ทำพิธีอะไร
เขาชอบทำพิธีกรรมอะไรก็ไม่รู้อะป้า
อืม พิธีกรรม
ใช่
ที่เปียกบอกป๊าเปียกได้ยินเสียงร้องด้วยใช่ไหมตอนมันทำพิธีอ่ะ
ใช่ครับ ใช่
อ๋อก็คือมันจับผีมาเลี้ยงเงี้ยเหรอเปียก
ใช่
อ๋อแล้วอย่างนี้เปียกจะโดนไหมอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเลยครับป้า
กูยังไงเปียกเปียกเข้าป่าก็เข้าเข้าแค่เปียกยืนยืนเดี๋ยวป๊าชี้ให้ดูยืนยืนเลยยืนหันไปมองด้านหน้านู่น ไป ไปด้านหน้านู่นไปเปียกเดี๋ยวป๊าจะบอก ถ้าถ้าถ้าเข้าป่าก็นั่นอ่ะบริเวณนี้ตีนเขาพอนะ
นี่เหรอ
เออไม่ต้องเข้าลึก
ครับ
ไอ้พวกไอ้พวกนี้มันอาศัยอยู่ในป่าลึก
ครับ น่ากลัวนะป่าแถวเนี้ยป้า บนเขาอ่ะ
เปียกลูก
ครับ
เข้าใจนะ
ครับ
เออนั่นแหละแล้วก็ถ้าไม่ไม่มีที่อยู่ก็มามาอยู่บ้านป้าปานี่เข้าใจไหม
ครับ
พี่แดง พี่คุยกับใคร พี่คุยกับใคร
ฮะ
พี่คุยกับใคร
ฮะ
พี่คุยกับใครพี่
พี่คุยกับลูกพี่นี่แหละ
น่ะ
ฮะ
อยู่ไหน
เอ็งไม่เห็นเหรอ
น่ะผมไม่เจอเลย
ใช่เหรอ
เออ
เอ็งไม่เห็นเหรอต้นมัน
อยู่ไหนอะ
จะเบียกวิ่งไปแอบต้นมันแล้วนะครับเห็นไหม นั่น
ลูกพี่ชื่ออะไร
ชื่อเปียกชื่อเปียก
เปียก
ไม่อยากเห็นเองมั่ง
เปียก
เห็นเองเมื่อกี้เห็นเองปุ๊บวิ่งหนีเลยอะ
เปียก เปียก
วิ่งมานี่ ไม่เห็นเหรอ
อยู่ไหนอ่ะ
ฮะ น้องเจ้าเปียกวิ่งหนีเองแล้วต้นมันเหมือนกลัวเองอะ เองไปทำอะไรน้องหรือเปล่า หืม ต้นมัน
ฮะ
เดี๋ยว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 ถ้าพร้อมน่าจะโผล่ออกมาให้เองเห็นเองแหละ ตอนนี้เองเองยังไม่สมควรที่จะเห็นตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ในระยะเวลาเนี้ย
ทำไมอ่ะเบ๊
ฮะ
ทำไมอ่ะ
มันมันยังไม่เคยเห็นหน้าเองไง
อ๋อ
เคยเห็นยัง
เปียกผมไม่เคยเจอเลยนะเปียกอ่ะ
เออนั่นแหละเองยังไม่เคยเห็นไง เองเองยังไม่พร้อมที่จะเจอ แต่ต้นมันไปก่อนไปเอาไปข้างนอกก่อน เดี๋ยวพี่จะคุยคุยกันแป๊บหนึ่ง
เขาเขาไปยังป้า
ต้นมัน
ฮะ
ไปไปก่อนไปต้นมัน ต้นมันขยันจัดอ่ะ อืม ตั้งแต่ได้รับมีดใบใหม่นี่ขยันใหญ่เลยอ่ะ ดูดิ เออ ทุกคนเดี๋ยวไปคุยคุยอีกแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเดินเดินทางกลับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอเจอกัน อาจจะเป็นมะรืนอาจจะต้องไปเจอกันในป่าลึกเลยทีเดียวนะครับ เปียก ไป เดี๋ยวเองก็ ไปยังเองจะไปยังโอเค
ไปแล้ว แต่ผมก็จะไปแล้วป้า
ไปไปเลย เดี๋ยว ไปทางไหนนะเปียก
เอาป้า
เออไป
ป้า
โอเคเดี๋ยว บายบายครับ
รัก
อย่าอย่าไปเล่นไกลนะ
ครับ
โอเค
รักป้าปานะ
โอเครักเหมือนกัน ไปไปไปเลย ไปแล้วทุกคน สนจัดอะ ไปแล้วทุกคนเดินไปแล้ว วิ่งไปแล้วทุกคน ครับ โอเคอีกทีหนึ่งพี่พี่ มาลืน เดี๋ยวไปเจอกันนะครับเดี๋ยวไปล่าอาจารย์โผนกัน นะครับได้ล่ากันแน่นะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ๊ายบายครับทุกคน